โดยกระทรวงบริหารทรัพยากรมนุษย์ของเกาหลีใต้เผยแพร่รายงานค่ะว่าในปี 2025 ประธานาธิบดียุนซอกยอลจะได้รับค่าตอบแทนรวมอยู่ที่ 262 ล้านวอนหรือประมาณ 6 ล้าน2แสนบาท เพิ่มขึ้น 3% จากปี
어떤 일이 있어도
2024 ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 255 ล้านวอนหรือว่า 6 ล้านบาท เป็นไปตามระเบียบการปรับเพิ่มค่าตอบแทนรายปีของเจ้าหน้าที่รัฐนะคะ ซึ่งสูงสุดไม่เกิน 3% โดยปัจจุบันนี้เงินเดือนของประธานาธิบดีเกาหลีใต้เมื่อหักภาษีแล้วจะอยู่ที่ 14 ล้าน5แสนวอนหรือว่า 3 ล้าน4แสนบาท และถึงแม้ว่าจะต้องหยุดพักการปฏิบัติหน้าที่ตามมติของรัฐสภาเมื่อวันที่ 14 ธันวาคม ซึ่งต้องการถอดถอนประธานาธิบดียุนจากการใช้อำนาจประกาศกฎอัยการศึก และอยู่ระหว่างรอการตัดสินชี้ขาดอีกครั้งหนึ่งภายในระยะเวลา 180 วันโดยศาลรัฐธรรมนูญ แต่ว่าผู้นำเกาหลีใต้ยังคงมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนตามกฎหมาย เนื่องจากในทางรัฐธรรมนูญเขายังถือว่าเป็นประธานาธิบดียังอยู่ในตำแหน่งอยู่นะคะ อย่างไรก็ตามถ้าศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาให้ยุนต้องพ้นจากตำแหน่ง ผู้นำเกาหลีใต้จะไม่ได้รับเงินบำนาญค่ะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นกรณีเดียวกันกับอดีตประธานาธิบดีปาร์คกึนเฮที่ถูกถอดถอนเมื่อเดือนธันวาคมปี 2016 และศาลรัฐธรรมนูญรับรองในเดือนมีนาคมปี 2017 ค่ะ